สบายดี
พี่น้อง
สบายดีนะแม่
มื้อนี้บ่ได้อยู่บ้านค่ะ โอ้ย อยู่ในบ้านนี่แหละค่ะ แต่ว่าบ่ได้อยู่เฮือน มื้อนี้มาหาเลาะ
สิไปไส
หาหน่อไม้แกงซุมนะคะ
ไป
ชุดก็ออกสิแบบสวยในจักหน่อยนะคะ มันจังมา เอามานะแม่ ตามมาค่ะ หน่อไม้ก็หาลักอันหน่อไม้พ่อใหญ่ซาคือเก่านี่แหละพี่น้องเอ๋ย หนูขอเสียมนะ น่าถือกระตาลูก เสียม
ตายเสียมยังมายาวแท้
วันนี้เราจะมาซุมแซวกันที่ครอบครัวตัวอ้วนนะคะ
ไป
มันค่อยอร่อยค่ะ กินกับครอบครัวนี้ หน่อไม้อะไรเราก็สับเอาเลยใช่ไหม คือ
ไป
มันแบบยากแล้วกลัวมันถึงเมื่อย เห็นบ่นะ
ไปนะแม่
เออ
แต่เห็นตัวเองไป ใช้ถือกระตาแม่ชี้นะแม่
นี่กระตา
อุ้ยหน่อน้อยมันยุงไม่กินกูนะสู
มันบ่อยากออกแล้วกูอะ
อุ้ยหน่ออ่อนมันก็มีด้วย
เหี่ยวกันเลยนี่
มันขึ้นเทิงมาแล้วหน่อมันน่ะ
เหี่ยว
อาหาร
อาบน้ำดีๆ ค่ะนะสูเดี๋ยวงามก็
อาหารยอดฮิตของเรานะคะ แกงหน่อไม้ซูมเหมือนเดิมค่ะ วันนี้
ว่าพื้นชาวบ้านเขาเอา
แล้วก็เว้านะแม่ เฮ้ย เองบ่ได้เข้ามาเฮิงแล้วเล่าพื้นนะแม่
บ่มีพื้นชาวบ้านเล่า เล่าพื้นตัวเอง
เป็นได้บ่ช่วงนี้ผัวเซิงดูอยู่อะ
โอ้ เดี๋ยวนี้ผัวบ่ได้
ผัวบ่ได้อุ้มขึ้นเซิงบ่เฮ้ย
เออ เฮ้ย ผัวค่ะชักก็แซ่บนอนหลับค่ะชักอัน
ก็เรียกว่าโคยตาย
บ่ได้เฮ้ย
แม่นบ่
ผัวเองคือเก่าเฮ้ย
ชักวัคซีนบ่
ยังเซิงเก่งคือเก่าบ่
เออ ชักวัคซีนตามชักเนี่ย
อันนี้มันเขาเอิ้นทำไม
เก่าได้สิเอ้ย หมู่นั่นเจ็บปวดผัวเองเพิ่นว่ามานี่กินข้าว
พี่น้องคะ อันนี้คือหน่อไม้อะไร หน่อไม้บงเหรอ
บงหวาน
บงหวานนะคะ เราจะ
ผัวเป็นคนที่กินน้ำกะหวาน
เดี๋ยวจักหน่อ ซุบซับซับ อูลายหน่อเตอะ
แล้วกินข้าวก็แซ่บเนาะนี่ก็กดตับตับ
อยากกินเด้เอง
ใช่ อู้ บึงเลย
เดี๋ยวก็เอาไง อายุงอย่ามากินข้านะ
เมื่อนั้นมันเหี่ยวขึ้นเทิง มันเป็นอันนั้นมันแล้ว
เอากอเดียวนี่ก็พอไหม
พอแล้วก็เป็นแต่พอเก่ง มันมีอยู่บ่สนอนะ
อุ้ย จะมาซับอ่อนกว่า
มันกรอบ
อร่อย
เอาตัวมันเหี่ยวเหี่ยวเลยมันคือว่า
อุ้ย หามึงซับนะก่อน สตอยหม่นมันคือ โอ้ย ซับอ่อนอยู่แล้วก็
ก้นลงอยู่บ่ มันตอกที่มันซับอ่อนดอก
มันแนวนั้นแนวมัน โอ้ย
โอ้ย มันก็จะพอแกงเลยนะอีน้อย
นี่ได้หลายเติบ อ้าว แต่หม่องเดียวนี่ก็ได้เท่าได้นอนเลยสิ เดี๋ยวมาเปิดอยู่นี่ไป ไปเบิ่งเจ้าผู้
ชี้ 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 ปลโลปเละอยู่นี่
จ้ะ
มาก้นลงแล้วมึงจะพาซับนั่นเด้อ เด้อ
โอ้ย อันนี้น้อยบ่เอา อันนี้ซับไปด้วยนะ มา
ไปบ่ได้จ้า ไปบ่ได้
ไป กองไว้นี่ซะก่อน มาพี่นะ
ไป ตาม
อีน้อยลง อีน้อยลง วันนี้เจสีบ่ได้ไปกับทีมงานอำมาลาค่ะ อำมาลาสิไปขุดก่อยบ้านเจพอลล่าค่ะ เจสีก็เลยไม่ได้ไปค่ะ หวยไทยออก วันนี้ก็เลยมาหาซุมแซวแถวบ้านนี่แหละค่ะ
มันบ่อยากเห็นสิบ่
อ้าว รถนะเฮ้ย เอาแต่น้ำใหม่อันนี้แหละแกง
จังแซ่บ
ตัวเหี่ยวแล้วก็บ่เอา บัดนี้กูเห็นลาย
เอา <laughs> ให้ก็อะไร เออ มันเหี่ยว
เออ
ลายอันมันบ่ได้ลายเด้ ตัวเหี่ยวขึ้นสูง
เอาก็เดียวนี่ก็อิ่มบ่เฮ้ย
มันมาเอานี่ได้ก่อนนี่มาตาม
ใช้ตัวว่ามันเห็นหลักฐานนะ เห็นหลักฐานนะอยู่ในใช้
จักนาทีนี่โกนออกนี่สิ โกนออกก็น่าจะโกนใหม่
กดตัวนี้กดทางเทิงนั่นเอง
ตัวใด
กดสต็อปอะ
นี่ จับอันนี้
เก้าข้างนอก
ค่อยมา
กำลัง หน่อขาวสิ
เข้ากับมัน
แซ่บมอนเนี่ย
ครับแก่ถูกจะเนี่ยมันเหี่ยวพุ่น
นี่นี่นี่จุกๆอยู่นี่ นี่นี่หน่อ หน่อไม้บ่เฮ้ยหยัง ไม้มัน โอ้ย บ่แม่นหน่อไม้ ไม้มัน
ไม้นะคะ ตุ้มก็อยู่อยู่แต่ว่า
อยู่
ตุ้ม ตุ้มนางเอาไปเล่นอยู่ในเสื้อเล่น
บ่ได้เล่นมันซะ
บ่ นางตอบนะ เล่นอยู่ในเสื้อ
เอื้อนมันยายติ้ง
เสื้ออีก
นี่
เอาก็
เด้ ท่านบ่อยากอาบกับพี่มาอาบ
ค่ะ
ชุดมาหาหน่อไม้น่ะนะ
ก็จะสวยอยากหยังนะคะ
เดี๋ยวนี้น่ะงามเนาะ ชมว่าอินซีงามอีหลี
ลูกนะกะบ่
เนี่ยตลอดเลย
งามไปเบิดไง
เดี๋ยวเป็นที่นอนมันกระดุกอยู่
แกงหน่อไม้บงหวานนำกันแซ่บๆนะคะพี่น้องวันนี้ แล้วก็จะไปปีนเอาหมากลำไยต่อนะคะ
<laughs> ยุงบ่หมด
มดค่ะ ตัวนี้น่าจะอ่อนนะ
แต่เก้านะค่ะ อันข้างอันนั้นหงโยดนะก็อันออกไป กูก็ไปตอกมันด้วยชูห้าเลย ค่ะ ชูพันแล้วก็ทีนี้พันเด็กๆ กูลืม ลืมว่าวันชิ้น
หน่อขาว
มันก็เยอะอยู่นะเนี่ย มดอะ มดก็พอมดนะคะ
เมือแล้วบอกเพิ่นโผนั่นน่ะ พวกเบิ่งรถแล้ว
เท่าไหร่รถนะขายนะ
จักว่าจะขาย หากจักมันหายเท่าใดมันเมือหรอจักได้ ใส่
เลินใส่ โอ้ย ยุงกินคอยแล้วบัด
โย่ เฮ้ย เสื้อก็ยั่วยวนก็แล้ว เสื้อเธอก็ยั่วยวนซะเหลือเกิน ยั่วยุง
ฉันไม่ได้ยั่วยุงนะ
มันได้ยั่วยวนนะ ยั่วยุง
ฉันยั่วภาษานะ โอ้ย
พ่อแกะนะจักสูบักลายหนึ่ง เสื้อมาลอยบ่ โอ้ย อยู่เทิงผู้สิ นี่ป้าก็บ่เห็นบ่ คือกอมาแล้วนี่นะ
ใช้เบิ่งดู สำรวจเบิ่งมันได้หลายบ่
จังหวะ โยนมาดู โยนมาโฮมกันดู
ข้างนอกเด้
ข้างนอกก็ได้หลายเติบ
บ่เอา มันแก่
มากด หลายอยู่บ่ ลูกคุยนั่งเกลือยุงขา
โอ้ย นึกว่าจะได้อันนะ พอแล้วมั้ง
ใช้มาเบิ่งดูมันหลายขนาดสันใด
ก้อย
ตัวนี้พันแนงมันเหรอ
อันนี้นะฮะ
ซ้อม ซ้อม
อันนั้นเลย อันนั้นเลย
สูตรหาหน่อไม้ของนางนะ
ในสดๆ เลยค่ะ อันนี้เอาได้เหรอ
ได้ ได้ค่ะมันอ่อน ซ้อมแต่ทางปลายมัน บ่ ซ้อมเอาไปแก้อยู่พุ่น ตารางบ่ คิดเอา
เนาะ มันจะบอก ไอ้กระแตะกู อ้า
<laughs>
มีดนี่ก็จะเป็นมันมาขม ขนมันน่ะหลายหลาย เอาแค่นี้พอนะคะ แล้วจะมาปีนลำไยต่อนะคะ
ผู้หมากลำไยเด้อนี่พี่น้อง เตรียมเบิ่งนางเด้อ นางสิขึ้นกกหมากลำไย
เอาเนี่ยมาใส่หน่อย
เอาอันนั้นมาตรง จ้อยเอาผมมาตรง
มีมดป่ะนี่นะ
จังหวะ เออ มาตรง มาตรง จะพาเอาให้ขึ้นซ่าๆ เบิ่งหามุมกล้องก่อน
มดเอ้ย อย่ากัดข่อยเด้อ
ใส่ละบ่เห็นฮอดคน โชว์ เออ เห็นอยู่เด่น โอ้
เอาลงเมิดแล้วบ่ยาย ใช่ละ
ซูมได้บ่สิ
บ่
บ่ซูมบ่
ไม่ต้องซูม ถ่าย
โอ้ย เห็นนางอยู่บ่พอปิมปิม ระวังเด้อนาง
ไม่ต้องห่วงฉัน ได้ ทนได้
ผู้ขึ้นฮอดเทิง ผู้เห็นอยู่บ่ มันอยากมืดและมันสีนะ <laughs> โอ้ยอยากคงตายแล้วผู้สิมาตรงนะกะสิ
บ่ยาก ตรงนะ กูเห็นตรงเลย
นี่ผ้าห่มนี่น้ำปลาจ้อยนี่ ใส่แหละคนนะ เบิ่งก็เด้อ
ให้มันหอมเด้อ
ไหน ทางไหน
บ่เห็นฮอดคน <laughs> ซ้ำโชว์
เอาแล้วนะ
เออ หนึ่ง สอง สาม
เด้ ผู้โต้งกะเบิ่งเด้อนะ วิธีการโต้งจังบ่แตก
เอาหลายไหม
โอ้ย เอาหลายเติบ
บ่ กินดูนี่
เด้อ เตรียมเด้อนางสิโยนลงมา
ปล่อยแล้วพี่มาทักสะก้อยพี่ไว้
เออ ปล่อยเนาะ งามันน่ะ
อ้าย ตกเลย
เกือบว่ายังในบ้าน
ระเบิด โอ้ ล่นหัว
ล่นล่นได้
จนบาด
บ่เห็นฮอดคน ซ้ำสูงขึ้น เตรียมตัว
หนึ่ง สอง สาม
โยน นั่น อ้าว บัดตัวหนึ่งคือออก
พี่ข้างอยู่ตัวหนึ่งก็ข้างเลย
มันค้าง
ไม่มาตัวเอา
อุ้ย เดี๋ยวกะลี
อยู่หันแล้วลูก
เห็นนางอยู่บ่ ผู้นางอยู่เทิงพุ้น
อยู่หันแล้วลูก อยู่หันแล้ว
ได้เห็นแต่ขาวๆ หน่อยหนึ่ง
ลูกก็ก้อยมาเป็น
โอ้ย โห นี่ก็ลูกชายเพิ่น ลูกชายนางเจซี
เอามันเปื้อนเลย ไปรถจะไปร้องอยู่
โอ้ย หักลงมาหลายๆ หน่อย
โอ้ย ใช้ไปรถจะถอนลูก
จมกระล่อง
ใช้ไปรถตอนนั้นไม่สิถอดทิ้ง
อ้าว
อย่าพาวเด้อ อย่าพาว
หนึ่ง สาม
โผ <laughs> โยนลงมานะคะ
ได้ ไม่ได้ ได้ทำกับพักกันเด้อ
3 นาที
พักก่อน
เด้นางสิโยนลงมาแหละ เตรียมตัวฮับเด้อ บ่เห็นซ้ำผู้โยนก็เห็นแต่ผู้ฮับ <laughs> มัน นี่ โอ้ย เดี๋ยวยั่วมันขึ้น <laughs> เกินหาผัวแต่ว่า <laughs> เห็นนางอยู่บ่ ผู้ได้นางน่ะอยู่เทิง มันคืออยากมืดๆ โทรศัพท์น่ะสิ
อยากมีผัว
<laughs> นี่แต่ว่าลัดอ่ะ บักลำไยบัดนั้นผัดคนบ่สู้
เออ กลางที่นั่น
เออ
อ้าว
อย่าพาวเด้อ อย่าพาวได้ จะเก็บ
เด้นางสิโยนลงมา
หนึ่ง สอง สาม
เด้ผู้ฮับกะน่ะ <laughs> โอ้ นางเห็นนางอยู่บ่เด้น่ะ ตียกๆ ด้วยน่ะ
โอ้ย สิเอาบายแต่บ่ บ่ได้ลงขายเดี๋ยววะ
เอาลงมาอีกสักขั้วสองขั้วแล้วก็พอ
เนาะ
เดี๋ยวเมื่อ เอาเมื่อให้ยายดีกินแน่
โอ้ย ยายนี่เราหวานพอเลย
เดี๋ยวแล้วเป็นเบาหวาน เมื่อให้ข้าวจักช่องจำพวก พวกลูกหลาน
เอาโลด หนึ่ง สอง
เอาแล้วโยนลงมาเลยเด้อพี่น้อง เอา
หลาย
เห็นแต่ตีนยุก
ลูกกายกำลังใจอยู่ลูก โอ้ย มันหล่นเลยก็ได้
เอาละนี่ก็พอเนาะ แน่
ลงแล้ว นี่ ค้าง ค้าง ค้าง
อย่าพาวได้ ยังเจ็บอยู่ทางนี้นะ
เดี๋ยวว่าสิย่าเลยแม่หมา
ทางลุ่มก็เตรียมฮับ ทางเทิงก็เตรียมโยน นี่
ได้เลยมันค้างนี่นะ
ย่ามันเฮ้ย มันน้ำบ่ได้ก็น้อยคนนะ
โอเคพอ ลงแล้วนะ
ลงมาโลด
ลงมาบัดนี้
โอ้ย ได้หลายเติบนาง ได้เข่งน้อยนึง ลงมา เด้นางลงมาเลย โพสต์นึกว่าอยู่แถวอันงา <laughs> โอ้ย เฮ้ย เด้นี่ เออ นี่ นี่ โอ้โห แขนเนี่ย ผัวเอิ้น
ผัว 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 บอก
เออ ผลงานของนาง ได้เข่งหนึ่ง
ซื้อบักลำไยซอยแน่
แถวนี้ก็ทั้งนั้นเด้อ ตกใส่ขิงอ่ะ เดี๋ยวสิมาเอาลูก
ก็เหนื่อยนิดหน่อยค่ะ
ก็เหนื่อยหลายเติบ ฉันเบิ่งเธอนะ
พี่น้องเอ๋ย วันนี้แม่ย่าแม่บ้านมาเก็บเองนะคะ มือกล้องเราก็แม่ไข่นะคะ วันนี้
นะคะ เดี๋ยวก็แตกค่ะ มานะแม่มาหาม เบิ่งหา
กินหมากลำไยนำกันค่ะพี่น้องเอ้ย
ไป
แล้วก็จะแกงหน่อไม้ต่อนะคะ วันนี้ซุ่มแซวแมวโพงแถวนี้แหละค่ะ วันนี้งดค่ะ งดออกจากหมู่บ้านค่ะ แต่ไม่ได้งดออกจากบ้านนะคะ คลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องฮะ มากินหมากลำไยกันซะก่อนนะคะ แกงหน่อไม้จั่งมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงค่ะ เอากินบาดนี่
หวานหวาน อร่อย อร่อย แซ่บๆ
ยัวๆ อ่ะ มันมืดอยู่ พรีเซนเตอร์หมากลำไยนะคะ
เอาหน่อยถือ
กินแซ่บๆ ดู กินแซ่บๆ ดู
เบิ่ง กินแบบแซ่บ
สองแม่ลูก
ๆ ค่ะ เอาเลย
กินแล้วอ้วนอย่างนี้นะคะ กินหมากลำไยครอบครัวตัวอ้วน คลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องค่ะ ถ้าเบิ่งตอนกินแกงหน่อไม้ต่อนะคะ ไปแล้วค่ะ สบายดี ไอ้น้อยเร็ว
ๆ สบายดีไหม สบายดีเนาะ
เขียวเหียนแท้
เอ๊ะ สบายดี
สบายดีลุงป้า อ๋อ เจ้าเว้ากำลังบ่ลูก
เออ ป้า